สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าอุดมธรรมรังสีเหมือนเดิม วันนี้มาดูเด็กๆกำลังเถียงกันเรื่องอะไร ดูดินะเถียงอะไรกันน่ะ ฮะ เป็นอะไรกันอ๋อเรื่องแค่นี้นะ ตกลงกันไม่ได้แค่สองตัวเนี่ย โอ้ เกินไปแล้วนะพวกเองเนี่ยสองตัวเถียงกันสนั่นลั่นวัดเลยจริงหรือเปล่าล่ะฮะจริงไหมเออชอบเถียงอ่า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 ยังยังไม่ยอมยังลุยกันอยู่เอาเอากัดกันแล้วครับอ๋ออ๋ออ๋อแค่นี้ยังกัดกันเลยพวกเองฮะยังไม่ยอมกันอีกตรงนี้มันเย็นนะครับ เด็กๆก็เลยจะมานอนกันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระมังอ่างน้ำไว้ให้เด็กๆกิน ส่วนเจ้าสองขาวอยู่ตรงนี้ ขาวหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้อ๋ออยู่ตรงนู้น <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับอีกหนึ่งขาว นี่มานอนอยู่กับพวกตัวใหญ่ ไหนดูดิ มองหน้าหน่อยไอ้ขาวไม่ใช่เองตัวโตมีขาวตอนนี้อากาศร้อนนะครับ กี่องศาแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูเช็คดูว่า ตอนนี้กี่องศาแล้วเดี๋ยวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับสามสิบสามองศาแล้วนะสามสิบสามองศา ในบรรยากาศตอนเช้าเวลาแปดโมงสี่สิบห้า แปดโมงสี่สิบห้านะครับ ไอ้หมีขาวมันก็รอไปกินข้าว กินกินข้าวแมว เพราะว่าตอนนี้มีถาดแมวอยู่ ไอ้หมีขาว ไอ้หมีขาว หมีขาวแห่งวัดป่า นี่ ที่จะมากินก็คือข้าว ถาดนี้ ที่มีแมวรออยู่ ถัดจากตรงนั้นมาตรงนี้ก็ต่อนะครับ ระหว่างสองตัว กำลังอ่อนอัวกันเลยครับตอนนี้ แสดงว่าลงน้ำมาแล้ว ลงกระมังไปแล้วนะครับเนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ